ช่วงนี้ ตอนนี้มีอะไรอัปเดตให้แฟนๆบ้างเราเห็นในมีทั้ง MV มีทั้งละครต่างๆตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะก็ตอนนี้ น่าจะ MV ของพี่ก้องสหรัฐค่ะเพลงโอเคหรือเปล่านะคะเล่นกับพี่อเล็กซ์ธีรเดชก็น่าจะแบบว่า ชอบกันเพราะเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเคยเห็นมันเป็นแบบค่อนข้างเป็น MV ที่วินเทจหน่อยส่วน ภาพยนตร์เล่นกับพี่เจมส์จิค่ะเจมส์จิรายุ เรื่องอโยธยามหารวยค่ะก็เป็นแบบว่าวินเทจอีกเป็นแต่ว่าเป็นแบบแนวแฟนตาซี โรแมนติกแฟนตาซีน่ารักค่ะเรื่องนี้น่าจะได้ชมกันช่วง ธันวานะคะ แล้วก็ ละครค่ะละครก็มีเรื่องใต้เงาตะวันค่ะกับพี่หมากปริญนะคะ ค่ายของ แม่นกจริยานะคะก็ฝากด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีอะไรอีกนะ หมดแล้วเนาะ อ๋อติดตาม IG ของโบด้วยนะคะแล้วก็ของ Vogue Thailand แล้วก็ของพี่มี่แล้วก็แลนมี่ด้วยค่ะฝากดอกใหม่ตัวนี้ด้วยนะคะทุกคนแลนมี่
โอ้
darling ค่ะ